สวัสดีครับวันนี้พ่อใหญ่ก็มาที่สวนสุขสำราญฮะ เรามาดู ทุเรียนกันนะฮะ โอ้ทุเรียนเยอะเลย ถูกมดโอ้ยคัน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  ดูบรรยากาศฮะ เราต้องคานต่ำเลยนะ ตรงนี้เป็นลอดซุ้มนะฮะ ข้างหน้าก็มีการร้องคาราโอเกะ
3897
อนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ขายมั่ง
เข้าไป
มีขนมจีนจีนอย่างเดียวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวจ้ะมีก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เก็บบัตรไว้ลุ้น2ตัวล่างนะคะแล้วมาแลกผลไม้
มีการรื้อทิ้งเลยนะฮะ บริเวณนี้เหลือแต่จุดชมวิวนะฮะ บริเวณสวนทั้งหมดเนี่ยเป็นจุดชมวิว เดินลงนะฮะ อาจารย์ใจเย็นใจเย็นจ้าใจเย็น ใจเย็นจ้าใจเย็น
มาจะถ่ายกับเจ้า
เดี๋ยวพ่อใหญ่จะมาเดินรอบก่อน อันนี้เป็นถ่ายวิดีโอก่อน
อะไร
เดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวรอบๆก่อนเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
โอเค
ก็เดินประมาณ10 นาทีนะฮะก็ ทั่วสวนนะฮะ จำเริญ
สวัสดีจ้า
จำเริญคุณหนูคนสวย ร่ำรวยผัวรอดีมาดีจ้า
โอ้มาไกลเนาะคนบ้านปากน้ำ
เอ๊ะช่องเจ็ดคือมาม่าจักเถื่อ
เดี๋ยวกำลังจะมามั้ง
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้าจ้าจ้า
เพื่อนพี่อะไปแล้วเป๊ะไหม
ใคร
เพื่อน
อ๋อทวีปไปเหรอ
ไปแล้ว
ทวีปไปนานแล้ว
อยู่โลกสวัสดีครับ
เห็นเพื่อนๆเขาแซวอยู่ ไปแล้วก็ยังตอบไลน์อยู่เลยผมทำแกล้งไม่รู้ว่าไปแล้วเหมือนกัน <laughs> ยังนึกขำๆอยู่เลย
แต่สุขภาพไม่ดี
โอ้ยธรรมดาเนาะมันต้องไปกันทุกคนนั่นแหละ วันนี้ช่างภาพขายได้เยอะเลย จัด location สวย
เอากี่โล
มีมะนาวโลหนึ่งก็
มะนาวกับมังคุดจ่ายแล้ว
แล้ว
เก็บแล้วใช่ไหม
ซื้ออะไรบ้างครับท่านผู้ใหญ่
ขอเป็นที่นางแบบหน่อย
มะนาวเอาเติมมะนาวเติมเข้าไปอีก
พ่อใหญ่ผู้ใหญ่ เอาอะไรบ้างครับ
เรื่อยๆเห็นอะไรก็น่าซื้อไปหมด
ซื้อได้
เป็นไงสบายดีไหม
เหมือนเรา
โอ้ลำบากแก่แล้วจะไปสบายยังไง
อะไรเปิดแว่นที่หล่อขึ้น
โอ้ยเปิดแว่นก็เห็นตีน
จำกันได้ไหมหนูน่ะใครน่ะ
เปิดแว่นก็เห็นตีนนะสิครับ
หมายเลข
089
089
056
056
3897ไม่เจอกันนานเราแก่ขึ้นเยอะไหม
คุณหนูไม่แก่แล้วคุณหนูสวยขึ้นเยอะเลย
เอาเหรอแสดงว่าเราแต่งหน้าเก่งแล้วสิอย่างเงี้ย
คุณหนูสองคนนี่สวย พ่อใหญ่จำไม่ได้นะไปเจอในงานนี่จำไม่ได้นะ
หนักกว่านี้นะเนี่ยจะหนักมาก
ไม่หนัก เอาพ่อใหญ่ไปเดินเล่นก่อน
มีแต่ก็ยิ่งแก่ยิ่งนั่นอันนี้ยิ่งแก่ยิ่งสวยบอก
จ้าจ้า มามุมนี้นะครับ